กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ หลวงปู่ศิลา นะครับ แล้วก็หลวงปู่ขำนะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกะซีลเดิมหลวงปู่ขำแล้วกันเนาะ นะรุ่นทูลเกล้านี่คือโอ้โหกำลังสนุกสนานนะครับ โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องทีนะฮะเม้นไลค์แชร์ได้นะครับผมแล้วก็ จริงๆมีพระเข้ามาเยอะเลยแต่ว่าผม ไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาอัดคลิปแบบไวๆแล้วกัน นะแล้วก็อาจจะลงเป็นวันละคลิปไปเลยแต่แบบเร็วหน่อย นะ เดี๋ยวดูกันว่าทำได้เปล่า <laughs> โอเคมา เอาเหนือดวงก่อนเลยเพราะว่ามีองค์เดียวเลยเพิ่งมาเมื่อกี้เลยเนี่ยตอนรับตอนแปดเอ่อ ตอนตอนที่อ่านอยู่ประมาณแปดโมง นะเพิ่งรับเมื่อกี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะ นี่คือ นัดรับเมื่อกี้นี้เป๊ะเป๊ะเลยนะครับ โอ้โหลูกพี่เอ้ย นานๆทีก็จะเจอ ผิวที่ชอบแบบนี้ก็เลยจะเอามานะ จริงๆเหนือดวงก็มีหลายสีนะครับแล้วก็หลายราคานะครับ ถ้าไม่มีวงเดือนก็จะถูกหน่อยนะครับ แต่ผมจะชอบประมาณเนี้ย สีออก ออกออกเขาเรียกอะไรส้มแดงเนาะแล้วก็มีเขียวๆหน่อยเนี่ยแซมรอบใช่ไหม เขียวๆแซมรอบเนี่ย อันนี้คือจะจะชอบสีประมาณนี้จริงๆชอบสีเขียวล้วนนั่นแหละแต่ว่า เอ่อแพงเกินนะลูกพี่ ก็เลยชอบสีเขียวประมาณนี้แล้วกัน <laughs> นี่ต่อโค้ดสลอ นะครับนี่เหนือดวง คือเหนือดวงเนี่ยเป็นพระปีหกสองเองลูกพี่ นะแต่ว่าของเก๊ก็เยอะนะครับ แล้วก็ บางคนก็โดนหลอกมาก็มีเยอะนะฮะเช่น อันนี้อันนี้บล็อกวงเดือนเนาะ เช่นอะไรแบบ ได้มาจากวัดอย่างเงี้ย เก๊ได้ไงนี่อันนี้คือ อันนี้คือคำพูดเบสิกมากได้มาจากวัดเก๊ได้ไงเนี่ยคือ ตรงไหนของวัดลูกพี่อ่ะหนึ่งเลยถามก่อนตรงไหนของวัด นะ เออเพราะว่าท่านถ้าบริเวณรอบๆนอกวัดเนี่ย ก็ก็เก๊เยอะแยะมากมายนะครับในวัดก็ต้องถามว่าพี่ไปเช่ากับใครมา อย่างงี้ เพราะเหนือดวงเนี่ย มันมีจุดตายจุดเขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์เนี่ย เยอะมากแล้วก็ของเก๊ไม่มี แล้วก็ไม่สวยด้วยของเก๊ นะครับ แล้วของเก๊ขายหลักร้อยของแท้ขายหลักหมื่นเอาลูกพี่คิดแค่นี้ เออ เนี่ย อืม ก็ เนี่ย มีคนส่งรูปมาให้ดูนี่คือผมก็ไม่ค่อยอยากดูขี้เกียจเถียงนะลูกพี่ แล้วก็ใครอยากดูคลิปจุดจ่ายตังเหนือดวงก็ลองหาดูผมเคยลงไว้ละนะ องค์นี้สวยปิ๊งนี่เพิ่งมาเลยร้อนๆนะยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเลยโอเคอ่ะต่อไป เป็นรุ่นทูลเกล้าหลวงปู่ขำเนาะแล้วก็เป็นรุ่นเอ่อเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะนิยมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้รุ่นที่ตอกครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงแต่ว่าตอกคำว่าทูลเกล้าโอ้โหเหนียวแฮะที่สร้างเก้าองค์อ่ะลูกพี่นี่นี่นี่ตรงนี้นี่เห็นไหมเนี่ยตอกทูลเกล้าหลังเหรียญเก้าองค์เนี่ยคือเป็นหมื่นจากราคาทองแดงหลักร้อยหลักพันตอนนี้ทะลุเป็นหมื่นถ้าตอกเพราะว่ามีเก้าองค์ไงเพราะนั้นเราจะมาตามหากันเถอะลูกพี่โอ้องค์นี้สีสวยนะออกเขียวม่วงนะครับอืมออกสีเขียวม่วงเก้าเจ็ดสี่สามนะครับนะเก้าเจ็ดสี่สามมีอะไรพิเศษไหมไม่มีเนาะตอกตรงข้างล่างคำว่าขำนี่ปกติใช่ไหมอ๋อปกติ <laughs> อ่ะปกติหนึ่งฮึบอื้อหือดูดิสีสวยทั้งหมดเลยอันนี้ทองแดงรุ้งนะฮึบเลขโค้ดอะไรแปดแปดหกแปดโอ้โหเกือบเกือบแปดสี่ตัวแล้วลูกพี่อื้อหือเกือบกรีดลั่นเมื่อกี้นะครับเนี่ยองค์นี้นี่ก็มีด่างๆตรงขอบเหลืองล่างหน่อยแต่ว่าผิวก็สวยสวยเหมือนกันปิ๊งเหมือนเดิมออกออกเขียวเกือบทั้งองค์เลยองค์นี้นะครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวว่ากันอื้อใกล้ละในนี้ต้องมีเลขสวยบ้างละโอ้โหองค์นี้เฮ้ยผมชอบสีประมาณนี้นะเออเออสวยพี่เก้าห้าเจ็ดสามครับผม อืม นี่ ตอนนี้อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะพี่ องค์ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็มีแค่สี่องค์นี้แหละ หมดละ แล้วหนูก็ไม่ได้หาละ เพราะว่า หามาก็กำไรหลักร้อยตอนนี้ หามา <chuckles> หามาได้พันหนึ่งขายได้พันร้อย งี้ นะ โอ้ย อันนี้ก็สวย โอ้ องค์นี้สวย องค์นี้สวย มาดูกัน ลุ้นเลขโค้ด ห้าหนึ่งสองสาม ลูกพี่ ห้าหนึ่งสองสาม นะครับ อืม เอาแบบโดนใจก็สวยทุกองค์นะลูกพี่ เอาจริงๆก็สวยทุกองค์นะ เนี่ย เนี่ย องค์ละพันร้อย โอ้โห องค์นี้สวยมาก ไม่ค่อยได้เห็นแดงแบบทั้งองค์นะ ส่วนใหญ่จะออกเขียวแดงนะ เนี่ย ออกเขียวอย่างเงี้ย เฮ้ย ผมชอบองค์นี้นะ องค์นี้แบบดู ดูแบบ สวยอะ อืม แล้วตรง ตรงเนี้ยเป็นรุ้งไง เนี่ย ตรงจีวรน่ะเป็นรุ้งนะ แต่ว่าเหมือน เหมือน เหมือนเป็นสะพายจีวรพอดีเลยเห็นไหม ดูพี่ องค์อื่นก็จะมีเห็นไหม แต่ว่าติด ติดเขียวๆหน่อย อย่างองค์เขียวก็เขียวเลย นะ องค์แดงก็แดง เออ สวย สวย สวยทั้ง ทั้งหมดเลยลูกพี่ ไม่รู้เลยว่าอันไหนสวยสุด แต่ก็จริต ใครชอบสีไหนก็ลุยครับผม เพราะผมก็มีเท่านี้แหละลูกพี่ โอ้โห อันนี้เขียว เขียวเกือบทั้งองค์ อันนี้แดงเกือบทั้งองค์ลูกพี่ ดูดิ อื้อหือ เออ สวยกิ๊บ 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 ส่วนเลขโค้ดเดี๋ยวลูกพี่ไปจำเอาเองนะ อ่า นี่องค์แรก องค์แรกเลขโค้ด เอ่อ เก้าเจ็ด อะไรเนี่ย เก้าเจ็ดสี่สาม แล้วก็แปดแปดหกแปดนะ องค์นี้ แปดแปดหกแปด แล้วก็องค์นี้ เก้าห้าเจ็ดสาม แล้วก็อันนี้ ห้าหนึ่งสองสาม อืม อ่ะ ชอบแบบไหนลุยแบบนั้นฮะ องค์ละพันร้อยไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วลูกพี่นะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้บ่อยๆแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ